สิบห้า พฤติกรรม
สิบห้า พฤติกรรมสิ่งที่คุณทำแล้วก็อาจจะทำให้คุณอ้วนแบบไม่รู้ตัวมาก่อน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ forty Young Fit สี่สิบ ก็ฟิตได้นะคะ วันนี้จะมาแชร์ สิบห้า พฤติกรรมหยุดอ้วนค่ะ เช็คกันได้เลยค่ะว่ามีใครทำแบบนี้บ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ หนึ่งถึงสิบห้า ข้อนะคะ ที่จะทำให้คุณอ้วนนะคะ อันใหญ่ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์กันไปได้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แอนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หรือว่ากดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนเวลาที่แอนมีคลิปใหม่ๆค่ะ ส่วนใครที่พร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ กินเร็ว เคี้ยวอาหารแบบไม่ละเอียดค่ะ การกินเร็วนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกว่าอิ่มยากนะคะ ดังนั้นลองเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะ กินให้ช้าลงค่ะ แล้วจะทำให้คุณอิ่มได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่สองค่ะ นิสัยที่มีความเสียดายอาหารนะคะ ทำให้กวาดเรียบไม่เหลือบนโต๊ะอาหาร อันนี้ก็เข้าใจนะคะ inner สำหรับคนที่เสียดายอาหารนะคะ เพราะว่าก็เป็นเหมือนกัน ดังนั้นลองสั่งอาหารแบบน้อยๆดูนะคะ หรือว่าตักอาหารแบบน้อยๆดูนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บกวาดตอนที่คุณกินไม่หมดค่ะ ข้อสามค่ะ นิสัยกินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่อุ้ย คืออันนี้ไม่ได้ด่าใครนะคะ แต่มันเป็นสุภาษิตคำไทยนะคะ ที่เราไม่ต้องเอามาใช้ก็ได้ค่ะทุกคน คือจุดเนี้ยยอมเป็นไพร่ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดอยากจะผอมคืออาจจะต้องยกเลิกความเป็นผู้ดีนิดนึงเพื่อความผอมอะค่ะ อันนี้ก็อยากจะแนะนำนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครแบบทนไม่ได้จริงๆนะคะ ในการที่จะติดของหวานหลังมื้อคาวนะคะ ก็ให้กินเป็นผลไม้ก็ได้ค่ะ แต่เป็นผลไม้ที่หวานน้อยๆมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นฝรั่งนะคะ แก้วมังกรชมพู่กีวีค่ะ ส่วนมื้อก่อนอาหารนะคะ ก็เน้นเป็นพวกพืชผักใบเขียวนะคะ ที่มีไฟเบอร์เยอะนะคะ จะได้อิ่มไวค่ะ ข้อสี่ค่ะ ติดนิสัยเครียดแล้วก็กินค่ะ นี้ไม่แน่ใจว่าเหมือนคุณกำลังหาข้ออ้างให้กับการกินมากกว่าหรือเปล่านะคะ เพราะว่าความจริงก็คือการกินนะคะ ไม่ได้ทำให้คุณหายเครียดไปซะหน่อย หรือว่าความจริงคุณเอาความเครียดมาอ้างเพื่อให้ได้กินในสิ่งที่ต้องการมากกว่า กินอะไรมากมายก็ไม่รู้ตอนเครียดนะคะ หลังเครียดไปแล้วนะคะ ผ่านจุดเครียดไปแล้วก็จะเครียดหนักขึ้นไปมากกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าน้ำหนักขึ้นนะคะ กินพลังงานเยอะนะคะ น้ำหนักขึ้นอ้วนขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ นอกจากเครียดก็กินแล้วนะคะ มีความสุขก็กินค่ะ เครียดก็กิน มีความสุขก็กิน เอาจริงลองถามตัวเองก่อนนะคะ ว่ามันคือข้ออ้างหรือเปล่านะคะ เพราะความจริงก็คือคุณสามารถกินอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณอยากกินค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีความเครียด แล้วก็ไม่ต้องมีความสุขเข้ามาเป็นข้ออ้างเลยค่ะ แต่แค่คุณนะคะ ควบคุมปริมาณการกินอาหารนะคะ ในแต่ละมื้อให้มีความเหมาะสมนั่นเองค่ะ สร้างพฤติกรรมการกิน balance นะคะ ให้กับตัวคุณเองค่ะ ว่าไหนกินเยอะหน่อยนะคะ ก็ไป burn แล้วก็ออกกำลังกายออกก็ได้ค่ะ ข้อที่หกค่ะ น้ำตาลตกบ่อย เวียนหัวเก่ง ก็เลยต้องหาของหวานมาแก้น้ำตาลตก เอาจริงถ้าเกิดคุณปวดหัวนะคะ ก็ไปนอนพักค่ะ หรือหาสาเหตุของการปวดหัวนั้นให้เจอนะคะ แล้วก็แก้กันที่ต้นเหตุค่ะ สาเหตุการเวียนหัวมึนหัวนะคะ มีอีกหลากหลายสาเหตุมากมายเลยค่ะ คือไม่ใช่ว่าปวดหัวหรือเวียนหัวแล้วก็คิดว่าน้ำตาลตกน้ำตาลต่ำนะคะ ข้อเจ็ดค่ะ ออกกำลังกายเยอะกินอะไรก็ได้ ออกกำลังกายหนัก กินหนัก แคลเจ้าค่ะ ก็คือลดไขมันไม่ได้อยู่ดีค่ะทุกคน ข้อแปดค่ะ กินอาหารแปรรูปหรือกินอาหารสำเร็จรูปที่มีโซเดียมแล้วก็มีผงชูรสเยอะค่ะว่าน้ำตาลนะคะ หนักแล้วนะคะ น้ำตาลเป็นศัตรูของการลดความอ้วนนะคะ แต่ว่าผงชูรสนี่คือหนักกว่ามากค่ะ เพราะผงชูรสนะคะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินผลิตออกมามากถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยิ่งฮอร์โมนอินซูลินผลิตออกมามากนะคะ ก็จะทำให้ลดไขมันได้ยาก แล้วก็ไขมันสะสมได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ เพราะคุณเสพติดแป้งและน้ำตาลนั่นเองค่ะ หลายคนนะคะ คิดว่าการกินหวานนะคะ ช่วยคลายความเครียดนะคะ เอาจริงมันก็กินได้บ้างนะคะ แต่ว่าอยากให้คุณลดปริมาณการกินน้ำตาลลงดูค่ะ ลดความถี่ลงดูนะคะ สังเกตเวลาที่คุณกินเครื่องดื่มศูนย์แคลนะคะ หรือน้ำอัดลมที่เขียนว่าไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เอาจริงเลยคือคุณไม่ได้อ้วนนะคะ เพราะว่าความหวานในเครื่องดื่มเหล่านั้นนะ แต่เมื่อคุณกินสารให้ความหวานเข้าไปแล้วนะคะ คุณก็อยากจะไปกินอาหาร หรือขนมหวานๆต่อไปนั่นเองค่ะ ทำให้พฤติกรรมการเสพติดน้ำตาลนะคะ ไม่เลิกค่ะ และที่สำคัญก็คือเมื่อคุณเสพติดความหวานมากๆนะคะ ฮอร์โมนอินซูลินนะคะ ก็จะผลิตออกมาหลั่งออกมานะคะ จะทำให้ไขมันสะสมได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ข้อสิบค่ะ พฤติกรรมที่คุณกินอาหารรสจัดค่ะ หวานจัด เค็มจัด เมื่อคุณได้รับปริมาณน้ำตาลเยอะนะคะ โซเดียมสูงนะคะ ผงชูรสเยอะไปอีกนะคะ ก็ทำให้ตัวบวมนะคะ ลดน้ำหนักได้ยากค่ะ ดังนั้นอยากให้ทุกคนเลิกยึดติดกับความอร่อย แล้วก็กลับมากินอาหารแบบสมดุลดีกว่าค่ะ เย้ทุกคน เขาเดาอีก ห้า ข้อสุดท้ายเท่านั้นเองค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ เพราะคุณอดอาหารจนทำให้คุณหิวมากจนเกินไปค่ะทีนี้พอฮอร์โมนอิ่มหรือฮอร์โมนเลปตินแปรปรวนนะคะ ก็กินอะไรก็ไม่รู้สึกอิ่มอีกแล้วค่ะสังเกตเวลาที่คุณหิวมากๆแล้วไปกินอะไรนะคะ ก็จะไม่รู้สึกว่าอิ่มเลยนะคะ เพราะว่าสาเหตุนั่นก็คือฮอร์โมนอิ่มหรือฮอร์โมนเลปตินแปรปรวนนั่นเองค่ะ เพราะคุณกินในขณะที่หิวมากเกินไปค่ะ ข้อที่สิบสองค่ะ พฤติกรรมการกินขนมคืองานอดิเรกค่ะ หลายคนคิดว่าขนมคลีน ขนมคีโต ขนมวีแกน หรือขนมคาร์บต่ำใดๆนะคะ กินแล้วไม่อ้วนอันนี้ถือว่าไม่จริงเลยนะคะ ขนมคลีนกินทุกวันก็อ้วนได้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นแนะนำให้คุณกินทุกอย่างในปริมาณที่เหมาะสมดีกว่าค่ะ ข้อที่สิบสามค่ะ พฤติกรรมหรือความคิดที่ว่าการออกกำลังกายช่างน่าเบื่อช่างทรมาน เอาจริงถ้าเกิดคุณคุมอาหารอย่างเดียวนะคะ โดยที่ไม่ออกกำลังกายนะคะ เอาจริงก็คือผอมนะคะ แต่ว่าสุขภาพก็ไม่ได้ดีนะคะ ก็ไม่ได้ผอมแบบยั่งยืน เพราะว่ากล้ามเนื้อของคุณนะคะ ไม่ได้รับการพัฒนาเพราะการทำ weight training หรือการ burn ไขมันจาก cardio นั่นเองค่ะ อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ร่างกายจะเกิดภาวะคายโปรตีนนะคะ ทำให้มีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อทุกๆปีเลยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะคะ ที่ทำให้ระบบเผาผลาญพลังงานของเรานะคะ ทำงานได้แย่ลงค่ะ ดังนั้นการออกกำลังกายนะคะ ด้วยการทำ weight training แล้วก็ cardio นะคะ จะเป็นการช่วยทำให้เราผอมแบบยั่งยืนค่ะ สอง ข้อสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ข้อที่ สิบสี่ ค่ะ พฤติกรรมที่คุณท้อง่ายนะคะ กับการลดน้ำหนักนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ลองปรับพฤติกรรมแล้วก็สร้างวินัยนะคะ ที่เกิดจากปัจจัยภายในในตัวคุณเองนะคะ ต้องเลิกเป็นคนที่ท้อง่ายค่ะ เราต้องเป็นคนที่ strong ค่ะ ต้องเป็นคนจิตแข็งค่ะ อย่าไปนอยกับการชั่งน้ำหนักทุกวันนะคะ ทุกคนเลิกชั่งน้ำหนักได้แล้วนะคะ ให้ดูที่สัดส่วนของตัวเองเป็นหลักค่ะ ถ้ารูปร่างกระชับได้สัดส่วนก็ถือว่ามาถูกทางแล้วค่ะทุกคน อย่าให้ตัวเลขบนตาชั่งนะคะ มาวัดความสำเร็จของคุณค่ะ อยากให้ทุกคนลองเอาชนะใจตัวเองสักครั้งนะคะ เพราะว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนอ้วนตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แล้วก็ระบบเผาผลาญพังนะคะ มาตลอดเลยค่ะ โครงสร้างก็ตัวตันนะคะ แต่ว่าก็มาลดความอ้วนได้ตอนที่อายุ สี่สิบ นี่แหละค่ะ ถ้าแอนทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เย้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ mindset ค่ะ อยากให้ทุกคนเลิกยึดติดกับคำว่าทำไม่ได้หรอกนะคะ เลิกความคิดที่ว่าฉันเกิดมาอ้วน กรรมพันธุ์ฉันอ้วน โครงสร้างฉันมาอ้วน กินอะไรฉันก็อ้วนง่าย แล้วก็เป็นคนลดยากมากๆ เลิกคิดแบบนี้ได้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าโครงสร้างแล้วก็กรรมพันธุ์นะคะ มีส่วนจริงค่ะ แต่มีส่วนเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะทุกคน นอกนั้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นพฤติกรรมแล้วก็วินัยของเราล้วนๆเลยค่ะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรากำหนดแล้วก็ควบคุมมันได้ค่ะ อยากให้ทุกคนกลับมาปรับพฤติกรรมนะคะ การกินให้สมดุล การออกกำลังกายที่เหมาะสมจะดีกว่าค่ะ แล้วคุณก็จะพบว่ายีนอ้วนทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ก็คือสะบัดบ๊อบใส่ยีนอ้วนค่ะ การลดความอ้วนนะคะ ไม่ใช่ว่าเดือน สอง เดือนแล้วก็จะเห็นผลนะคะ ยังไงนะคะ ก็ใช้ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ ถึงจะเห็นผลแบบยั่งยืนนะคะ ถ้าลดไปแล้วอ้วนขึ้น กลับมาอ้วนขึ้นผอมลงอย่างนี้นะคะ ไม่ถือว่าลดได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกกิโลกรัม แล้วก็กับทุกคนเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองเอาชนะใจตัวเองดูนะคะ แล้วคุณจะดูว่าอะไรที่คุณตั้งใจทำนะ มันได้ผลเสมอค่ะ ใช้เวลานิดหน่อย แต่ว่าชัวร์แน่นอนค่ะ เอาละค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ สิบห้า พฤติกรรมนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณอ้วนแบบไม่รู้ตัวนะคะ ยังไงลองเอาไปทำกันได้นะคะ แล้วลองคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะคะ ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงนะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อยากให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูแอนด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ